อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิ สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุป สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิป ญายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคละ เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ วิจินยามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสจิเมธัง มหาปิตวา โอระหังปะโหปะ โพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโกสุโนทิปัง กะเรเทโว กันตังสารีปุตโตปะตุเวภิกขเวสิทธัง คชาจรามณีจินดา สกัตวาพุทธังสรณัง โอสถัง อุตตะมังวะรังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสพเพทุกขะ อุปสมินตุเตสกัตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตะมังวะรัง สกัตวานัสสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปสมินตุเตตาสกัตตาวาธัมมรัตนัง โสทะสังอุตตมังวะรังปะลาหูปะริสมติตังธัมมะสะเตเจนะ โสทินานัสสันตุปัทวาโส สกัตวาสักขัง รัตนังโพ อะหัง เพียงพอ จะ อุปสเมนตุเตสา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเนโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหินติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จินามณีปิยังมันตังยะทะยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังวาตาปิตวะโอระหังปะโพตัจจะมหาราชาตะวัง มังโปสุ โนทีปังกาเรเทโว ตะกินจิ เทโวเยสักโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวา อัฏฐปะจะภะพัง ทัพเพชนะพหุชนะ ปะปิยังมะมาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โส ทินา นาสันห้าสันตุบทาสัพพทาสัพเพพุทธา อุปสมินตุเต ธัมมะทะธัมมะทาง น่าจะทำ เดี๋ยวนะโสตวาวะรังปารักขันตุสูสะเรเจตตา นักขันตุสักกตวาสังฆรัตานังอายะสัก คือ คนมือไม่ปล่อยเลย อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริปัจจยุคานิอัฏฐปุริสภะเอสภวะสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิโนโยอัญชลิกริโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติจินามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโฆนังพุท อุปสันติสิเนมาตาปิตวะโอระหังปะโปตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสุตันจัตถุโรธิปังกาเรเทโว สุโข เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเน กินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังธนาเนมณีจินดาจยังมันตังสัพเพพนะอภุชนาปิยังมะมะ สกตวาอัตตะพุทธรัตนังโอสถังชุ ละ อุตตมังวารังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทโว สัพเพพุทธาวุปัสสมินตุเตสกตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตตมังวารัง ปะริวารุ โสตถิมา นัสสันตุ ปัทวาสัพเพ ภยาวุปสเมนตุเต สกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยัง ปาหุเนยังสังเคนะโสตถินัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต